สวัสดีเพื่อนๆชาวเซิร์ฟนะฮะอยู่กับผม kimojung นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดนะฮะกับผสมนะฮะ raid แทโอนะฮะ ก็จะแบ่งเป็น2รอบนะครับ สำหรับรอบเย็นเนี่ยจะเป็นการเปิดกล่อง โคอี้เอนะฮะแล้วก็การเรียกอัศวิน 3-6 ดาวแพ็ค10 3ชุดนะฮะ ส่วนรอบเที่ยงเนี่ยตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะฮะวันแรกเลยนะฮะก็จะทำขึ้น6ดาวทั้งหมด3ตัวนะฮะแล้วก็5ดาวอีก4ตัวนะครับ มาลุยกันเลยครับผม
Silence arrives.
คันมือมานาน
I
โอ้โหลูลี่แม่งมาตัวที่150ตัวที่2ฮะ ขอเด็ดๆนะ
I
เฮเวนเนียไม่เกี่ยวเลย ตัวที่ 3ครับเอาน้องมันผสมฮะ
Victory to my shield.
พาลินนะโอ้ยังไม่ได้ตัวที่ใช้เลยนะ ขอเป็นเอสปาด้าจูฟี่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ โอ้เดซี่นะฮะ5ดาวหมดไปแล้วครับต่อไปเป็น6ดาวนะฮะ
Oh my,
ลุยครับผม
you need some new items.
คู่แรก โอ้โหชานเสลอ เสลอจริงๆ ไปหลงเมริกาครับผม เย็ดเคพี่ดำมาโอเคฮะ นี่ถือว่าได้ใช้ฮะ และคู่สุดท้ายฮะสำหรับรอบเที่ยงครับ เปิดการ์ดนี่เป็นรอบเย็นนะเดี๋ยวรวมไว้ในคลิปเดียวกันเลย ฟอนโฮฮะ ฟอนโฮที่ได้ 5B หรือเปล่า โอเคฮะก็ผสมเสร็จกันไปนะรอบนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบเย็นนะฮะ โอเคฮะกลับมาต่อกันนะครับก็ รอบเย็นนะฮะเป็นการเปิดการ์ดนะฮะ3ชุดพร้อมกล่องโคอี้เอนะฮะก็เลือกธีมของ ไอชานะฮะให้เอสออกมาเรียกนะฮะเว้นที่ไว้ให้เทโอเรียบร้อยนะฮะ เผื่อท่านอาจารย์จะมาหาเรานะฮะอีก3ชุดนะครับแล้วก็กล่องโคอี้เอปิดท้ายนะครับ ก็พีดำก็ได้นะฮะให้พีดำมาก็ได้นะฮะเอาหมดฮะ ลุยครับ ขอเถอะนะนานๆเปิดที โอเคครับ3ใบมาตรฐานนะฮะ ฮึบแสงไม่มา หลิงหลิงนะ แสงไม่มา ตัวอะไรวะเนี่ยเฟิงเยี่ยนเหรอยูชีนะโอ้ครบไปแล้ว หลีหน้าจังนะไปต่อครับผม3ใบมาตรฐานนะเดี๋ยวดูกันจะตอง3หรือไม่นะ ธาตุนี้หลีนะ <sighs> แต่งไม่มาธาตุน้ำอะเดซี่ฮะ มาตัว40อย่างเซ็ง โหธาตุดินไม่ต้องลุ้นเลย เวนดี้นะฮะตัวสุดท้ายครับชุดสุดท้าย เปิดแบบไม่หวังอะไรมากเลยเนี่ย ผมไม่ค่อยมีดวงนะเปิดการ์ด โอเคฮะ2ใบฮะแม่งไม่ตองนะฮะลดด้วยนะโอเคฮะได้จูฟี่มาทำฮะ3ดาวก็ทำนะธาตุเหลือ เว้ยเบิ้ลจูฟี่เลยนะฮะโอเคครับโอเค เบลล่าฮะก็ใครไม่มีสไปซ์ลงดันก็เอาเบลล่าไปก็ได้นะ ไม่ได้นะฮะ ต้องแลกแล้วครับ เอาจากอันนี้ก็ได้นะฮะ
May has many good news to deliver.
ขอเป็นใบเลือก5หรือ6ดาวก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็น Seven Knights ขอเป็นตัวได้ใช้อย่างเดลโลไนลีนนะฮะโอเคฮะ เช็ดแค่ คือจะบอกว่าเปิดกล่องมาเนี่ย3ครั้งนะฮะ กล่อง S ใหญ่สุดครั้งแรกได้ทอง กล่อง A คราวที่แล้วได้ไปเลือก6ดาวก็โอเคนะ กล่อง A รอบนี้ได้ทองฮะโหผมนี่เลิกหวังนี่ว่ะนะฮะ ก็คงพักเปิดการ์ดยาวๆครับเก็บตังค์เปิด skill แล้วก็ฟาร์มรัวๆนะไปแตะ90แล้วก็เปิด skill ต่อเนี่ย ลาไปก่อนกับความช้ำใจเหมือนเคยกับมิสเตอร์ kimojung นะ เจอใหม่คลิปหน้าครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปได้ครับ หรือคิดเห็นยังไงกับดวงของผมนะฮะคอมเมนต์ไว้เลยฮะสวัสดีครับ